กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่า ตายายลุงป้าน้าอาทุกทุกท่านนะครับผมนะ เรากลับมาอยู่กับน้องส้ม กันอีกแล้วนะฮะนะ น้องส้มวันนี้เราจะพาน้องส้ม ไป เอาที่หนึ่งให้ได้ นะครับผม หาห้องครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง มาแล้วฮะ หาห้องอย่าง รวดเร็วหรือเปล่า <laughs> กับด่านอาฮิตพาเลตนะฮะ คืออะไร โอ้โห แม่เจ้า ไปยังไงวะเนี่ย ไอ้แท่งๆนี่มันหมุนด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะ ถ้าหมุนด้วยนี่ งามไส้เลย ไปครับผม ไปนอนไปนอนเร็ว ไปก่อนไปก่อนไปก่อน เฮ้ยเออ เฮ้ยมันดึงว่ะ อ้าว นี่ไงอุ้ยอุ้ยตก ตกกันทุกคนไม่ต้องกลัวอ๋อตกแล้วมันไม่ได้เริ่มใหม่นะฮะ เริ่มข้างล่างเนาะ ไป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  ไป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  ไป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  พุ่ง เอ้ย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  อุ้ยมันทำไมเข้าเยอะจังเลย เฮ้ยลื่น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 พุ่ง ลื่น อ้ายสี่สิบสามสี่สิบสามโอ้โหเกือบไม่ผ่าน <laughs> เฮ้ยสงสัยเข้าเป็นคนสุดท้ายพอดีนะเนี่ยผมว่าเนี่ย นะฮะนอนส้มเรา เอ้ยได้ผ่านนะครับผม เกือบนะฮะ บทจะเข้ารอบเลยเข้ารัวๆเลย อ่าด่านต่อไปครับ มาอย่างรวดเร็ว ไอ้นี่อีกแล้ว เอ้ยใช่ไหมวะ ไวลี่กิ๊ก ใช่ไหมวะ เอ้ยด่านนี่แหละไอ้ด่านนี่แหละเนี่ย โอ้โห ไอ้รูสุดท้ายอ่ะไม่กะให้เราเข้าไปเลยนะจริง ผมรู้สึกว่าเมาส์เร็วนะฮะเดี๋ยวต้องออกไปปรับเนาะ ไป อย่าอย่ามาจับเรา ใช้ทักษะ เอ้าเอ้าเอ้าไม่โดนได้ไงวะ ไป ว้าย
ฉันจะพาเธอลอย ล่องไปในอวกาศ
ว้ ย เออโอเคโอเค ไปนะไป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  ไปครับผมไปไป โอ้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  โอ้โอ้ติดแล้วติดติดแล้วอยู่นานติดแล้วอยู่นานเดี๋ยวเดี๋ยว พุ่งไปเออ พุ่งไปนั่นแหละสวย พุ่งไปนั่นแหละสวย โอ้ย โอ้ยโอ้ยตกตกตก มันเข้าไปแล้วคนหนึ่ง โอ้โอ้โอ้ยด่านนี้ไม่มี เอ้ย เอ้ย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ พุ่ง โดด อ้าย เราวิ่งไปอย่างเดียวเราไม่สนใจอ่ะจริงๆ อย่ามาจับเรา อย่ามาจับเรา <laughs> อ่ะเรียบร้อย ดูฮะ skin นี่อย่างแฟนซีอ่ะโคตรแฟนซีเลย เหลือสามสิบเอ็ดคนนะครับ ถ้าเรายิ่ง เข้ารอบลึกๆอ่ะเงินเรายิ่งได้เยอะเนาะ เราจะได้มีอ่าเงินไปซื้อ skin เหมือนเขานะ ด่านต่อไปครับ มาอย่างรวดเร็ว รุดคลัช อืม วิ่งจับอันนี้หรือเปล่า อ่า dot the fire foot อ๋อ น่าจะหลบนะฮะเนาะ น่าจะยิงไงผลไม้มาแล้วก็ให้เราหลบนะครับ ไอ้ ป่าแล้วไงล่ะ อุ้ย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  หลบตรงนี้หลบตรงนี้ หลบออกหลบออกหลบออก สวย ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ เอ้ยเอ้ยพยายามอย่าโดนฮะ อู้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 ทำไมมัน เอ้ยทำไมมันเยอะขนาดนี้อุ้ย อุ้ยหลบอุ้ยโดนอยู่อุ้ย อุ้ยเฮ้ย อย่าสิโดนรัวๆก็โดนรัวๆเลยอ่ะ ไป หลบฮะหลบหลบหลบ หลบได้หลบได้หลบได้สวยสวย โอ้โหสิบแปดคน มาไกลแค่รอบสามนะฮะ เรา ปึ้ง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  ตกรอบไปละ ไม่เป็นไรฮะ level up ไหมเอ่ย ไม่ผ่านรอบสามนะครับ โอเค level up แล้วครับผม ได้สีแดงมา แต่ยังไม่เปลี่ยนนะฮะ อ่ะ ไปกันต่อนะครับผม <laughs> โคตรปั่น อ่ะ มาแล้วนะครับผมนะฮะ กับด่านดอ แดชนะครับ คือเราต้องพุ่งขามขาม โป้งโป้งโป้งชึ่งชึ่ง <laughs> พุ่งข้ามมาพุ่งข้ามอะไรล่ะ เออ มันมันจะมีประตูจริงกับประตูหลอกใช่ไหม น่าจะใช่นะฮะ อ่ะเร็วๆไป สอง หนึ่ง อ่ะผมว่าประตูนี้ ประตูตรงกลางนี้ พุ่งไป เอ้ยนั่นแหละมาแล้วไงล่ะ อ่ามาประตูนี้ ประตูนี้ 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 เออนะเห็นไหมถูกต้องแล้ว เฮ้ยอย่าสิอย่าจับ อย่าจับเรา อย่าจับเรา โอ้โหไปเป็นพวนเลยอะ <laughs> ไปไปไปเร็ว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 เดี๋ยวไม่เข้ากับเขา อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยไปได้อยู่ได้อยู่ ไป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  อ้ายไปแล้ว
อย่าทำแบบนี้
ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ครับ <laughs> ผมดึงไว้ <laughs> ดึงไว้ไม่ให้มันเข้า มันก็ไม่ได้เข้าจริงๆ <laughs> อ่ะต่อไปครับผม จริง อะไรอ่ะ คืออะไรครับ เกี่ยวกับอะไรเอ่ย คือทำอะไรอ่ะ ดูดูเพื่อนก่อนนะ ดูเพื่อนก่อนเนาะ เฮ้ย ไปไหนอ่ะ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ เอาสิ เขาให้ทำอะไรอ่ะ เขาให้ทำอะไรอ่ะด่านเนี้ย เอาต้องเอานี่ไปปล่อยใส่คนอื่นเหรอ ใช่ไหม ทำไงอ่ะ <laughs> ไม่ทันอ่ะ จับไม่ทัน จับไว้ จับไว้ จับได้แล้ว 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 โอ้ยแพ้เขา แพ้หรือชนะปะ น่าจะแพ้นะฮะ น่าจะเอาเวยไปจับกันแล้วเหมือน ตบแปะ เอ้ยชนะ อ๋อให้มันให้เหลือ เหมือนตบแปะตบแปะวิ่งไล่จับกันนะฮะ อ่ะด่านต่อไปครับ ด่านนี้เหลือสิบห้าคนนะครับโอ้ยมันปีนอีกแล้ว วอลกาย ด่านนี้ถือว่ายากพอสมควรนะฮะเรามันต้องปีนขึ้นเนาะ ด่านที่สามนะครับยังไม่ถึงด่านสุดท้ายเนาะ ไปครับวิ่ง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  เอ้ยทำไมไม่เกาะอ่ะ ไปไปไปวิ่ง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  เอ้ยไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น <laughs> ไม่ถึงนะฮะตรงนี้ไม่ถึงเอ้ยออกดิ ออกไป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 เกะกะ ต้องไปอันนู้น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 มา อันนี้มาอันนี้มาอันนี้มา ขึ้นดิเพื่อนขึ้นดิ เอ้า เราอุตส่าห์ดึงมานะเนี่ย โอ้โห เอ้า <laughs> อย่า เราจะเข้ารอบ เราต้องการเข้ารอบ โอ้ย โอ้ย ติดตูดอีก โอ้ยโอ้ย เฮ้ย ไปแล้วหนึ่งตัว วิ่ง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  ไม่ถึงครับ ต้องดึงไอ้ตัวนี้มาใกล้ๆ เอ้ย อย่าพึ่งดิลูก อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอ้ย สิบเอ็ดแล้ว โอ้โห ไม่ผ่าน บ๊ายบาย <sighs> มาไกลแค่รอบสามตลอดเลยอะ ตึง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 อ่ะเรียบร้อย <laughs> มาไกลแค่รอบสาม ไม่ผ่านสักที <laughs> อีกสักเกมนะครับ อ่ะ มาแล้วนะฮะ ด่านไอ้หมุนหมุนอีกแล้ว ไวกิ้ง ไวกิ้ง ไม่ใช่ไวกิ้งสิ Night Fever เราต้องผ่าน รอบสามให้ได้นะฮะ มา <laughs> ใส่แต่กระโปรงอย่างปั่นอะไอ้ ช้าขึ้นเยอะนะฮะ โอ๊ยโอ๊ยเยอะเยอะไอ้นั่นว่าแล้วไงล่ะ อือหือไปไปไปอย่ามา อันนี้เรา เอ้ยเอ้ยอย่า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 เอ้ยพุ่งไปเลย เออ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 ตกตกตกอืม เอ้ยตกอีก คนมันเยอะนะเมื่อกี้ พุ่งไปนั่นแหละ ทะยาน ข้ามผ่านทุกขีดจำกัด ไอ้ยไม่ใช่ทางนี้เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ไอ้ อ่าเอ้ย ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เอ้ยทำไมไม่ข้ามเอา อ้าวตกอีกแล้ว ข้ามดี อุ้ย ได้อยู่นะฮะ ผมว่าอันวงใหญ่ๆอ่ะวิ่งง่ายนะครับ ไอ้วง ไอ้สามอันเล็กๆอ่ะวิ่งยากเอ้ยโดนปาด โดนปาดหน้าไปหนึ่งทีนะฮะ เอาตกหลุมเลย โฮอินวันทีเดียว เออเออหน่อยนึงหน่อยนึงเออ ไปครับไปไปเออเออเออถอยกันถอยกัน อ้าตกหลุม มันเริ่มไกลจังเลยอ่ะ <laughs> ตกอีก เอ้าเดินตกหลุมเอง อันนี้ เอ้ยถอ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 ยกันเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่า เอ้ยอย่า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 เดินอย่าเดิน ไปครับไปไปไป ได้อยู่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  แต่มันเต็มก่อน <laughs> ไม่ผ่านว้า อ่ะโอเคครับ พอแล้วแหละสามเกม <laughs> เกมนี้ขี้เหร่สุดๆเออ เดี๋ยวขอไป ฝึกปรือทักษะก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยมาพบกันใหม่นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับ น้อนตัวส้มใส่กระโปรง เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> โอเคครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ